ชยโตกิโยติโตติกยโตโรติกยตกกระตุกิยะไร อาจารย์ตรบะกระยโตกระมะย ติเจสยันตังกรมะยติสุเจสระยโตกิยนะนะกระยโตกิยจุชิสระติกโรติยชิเชสระโตกิยสระติ ชยติกโรติกิยนะมริย ปริระยโตกิเบสระโตกิยสระ ติยติกโร หายาดาจานาบริยาเจตตระบะกระโยติกิโยสยปิสยตกโรสยตตะกระสยตตะ โทสยโตกระสนม สาม สี่ตัว แปดสามหกห้า หายาติกเรปัสสรยาจุชิสันแค่นี้ใช่ไหม ตัวจุเมสยตุมีตัวอะไรมั่ง โสติยาจุชิสนานีนะอยุเนเตจุชิสราเจตนะกเรโตกิยสระอาตหิจุติกยะ จานังกรุมันเอาโอเชนเชนี่โนเชเนาะ โอเคโอเคโคโรโตอิโกโอเชสระติโกโรมาโอเช เออสายตโกโรมาอันหนึ่งโกโรติปีติยะ หืม อืม เท่าไหร่
เจ็ด
อืม
แปด สาเจ็ดสามห้า
อืมเจ็ดสามห้าแปดไว้ทีหลัง แปดตัวเลขรอง เข้าใจไหม เจ็ดสามห้าหก หกไปกับแปดเจ็ดสามห้าเป็นสามตัวหกกับแปดเข้าใจปะ อืม อืม เจ็ดสามห้าแปดหก อืม หกกับกับแปดกับตัวหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะ อืมตีเอาหกฉันก็ตีหกแปดแปดแปดหกสาม หรือแปดสามห้าเอาเด็กแค่สองหาง
ตัวเดียวกันเลยเหรอ แล้วจะเอาอะไรเนี่ยถ้ามันเก้าแปดมาเนี่ย
เอารถ
เอารถอะไร
รถแมคโคร
เออเดี๋ยวซื้อให้เลยสองคันเลย ซื้อให้สองคันเลย
น้องเอหวยออกอะไรลูก น้องเอ หวยหวยออกอะไรลูก
แปดเก้า
แปดเก้าอืมถ้าเกิดถูกนี่หนูจะเอาอะไรลูก
รถไถ
เอาอะไร
รถไถโอ้ย แปดเก้าเนอะ ถูกนะ ถูกไหมลูกออกไหม
เนี่ย
โอ้
ไหนไหนอันไหนไหน
สอง
ในขันมันเลขอะไรเก้า
สองเก้าแปด
เออมันไปมองในขันแล้วก็เลขออกอะไรเก้าแปด
เขาก็ว่าค่อยหูเรียกคนไหน กำลังคิดอยู่
ครับ
คิดได้ยัง
เก้า
หกแปดเก้า
สามตัวเลย
ตัวเดียวนี่ละ